พามาดูนี่ทุกคน เพื่อนๆ <laughs> เหลือแต่คนโลนคนโลน <laughs> ต้นบักทันข่อยพี่น้องอ้ามึงต้นบักทัน <laughs> ตัดต้นบักทันออกแล้วพี่น้องมึง ตัดออกแล้วยายปิกบ่ได้กินจักเทื่อมึงพามาเมืองหน่วยเขานะ ดกดกเรื่องดกนี่ดกคักดกแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยมึง นี่เขาเป็นแบบนี้ ยายปิกก็เลยบ่ไว้แหละอืม ปลูกก็บ่ได้กินเพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดแบบ เพราะบ้านยายปิกมีอันแมงวันอันนี้หลายมันตัวน้อยๆ แมงวันทองไหม มีหลายพี่น้องนี่ เป็นหมดเลยนะลูก บ่ได้กินจักสาดโอ้ย <laughs> บ่ได้กินจักเทื่อนี่นี่เห็นไหม เนี่ยเป็นแบบนี้ ยายปิกก็เลยเอาออกเลย ตัดออกไปเลยเนี่ย สิตัด สิตัดต่อแบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้เขาก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ตุยของเขาเองล่ะนี่ เออถ้าเกิดเขาบ่แตกออกมาก็คือเอาเอา โคนโคนรากเขาออกเลยพี่น้องเดี๋ยวจะเหตุการณ์อย่างอื่นทำการอย่างอื่นไหมมองนี่ อืม มองนี่ก็ยังบ่ทันปลูกผักอยู่เนี่ย ช่วงนี้บ่มีเวลาเฮ็ดปุ๋ยพี่น้องเด้ ได้สั่งเอาอันนี้มา <laughs> ซื้อซื้อใบดินพร้อมปลูกมาเลย โอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยปิกกะเน่ามันละมั้งโอ้ยบ่แม่นเน่าดอก เฮาต้องเฮาต้องมา มานี่ใหม่ เนี่ยจังซี่ เนี่ยเขาหลับเฮาก็ต้องมาปลุกเขาเขาใหม่ เนี่ยยายปิกเฮ็ดน้ำเชื้อเขาไว้อยู่นี่ เอานี่ล่ะเฮ็ด อืมเขานอนหลับทับสิทธิ์นี่เฮาก็ต้องมารื้อให้เขาตื่น รกมากตอนนี้ก็คือปรับปรุงพื้นที่ก่อนพี่น้องยายปิกบ่ได้ไปกลมันมื้อนี้ ปรับปรุงพื้นที่ เอา ต้นบักทันออกเบิดก่อนจ้ะ ทำเองลุยเองอื้ออื้อ <laughs> ตัดเองลุยเองแล้วใบส่วนหนึ่งยายปิกก็เอาเขาไปหมักไว้ในในสวน ส่วนหนึ่งต้นที่แห้งอะมาเผาเอาเอาเอาหยังก่อนล่ะเอาฝุ่น เผาเผาขายนี่ไหม เขาเอิ้นหยัง ฆ่าเชื้อดินน่ะไหม เหมือนเหมือนกับปูนขาวแหละพี่น้อง นี่แหละ วันนี้มาอัปเดต ตัดต้นนะนี่ตัดต้นทันพี่น้องตัดต้นพุทรา ในสวนหลังบ้าน ยายปิกบ่ทันปลูกหยังอยู่พี่น้องคาไปตะกนมันวันนี้อากาศร่มร่มรื่นเลย เนี่ย ร้อนร้อนไปสองมือร้อนไปสองมือร้อนไปสองวัน นี่กลับมาเริ่มมีลมอีกแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่เนาะเพื่อนๆ เขามีงานอยู่ บ้านอื่น นี่นะคะทุกคนมาอัปเดต ทักทายเพื่อนๆ สำหรับคนทำคลิปด้วยพี่น้อง ตอนนี้พวกเพื่อนๆกำลังจมกันเนาะผู้ใดก็เป็นคือกันแหละพี่น้องทำไปสู้ไป ส่งกำลังใจให้กันคือเก่าพี่น้องจ๋า ปกติเฮาก็เล่นอยู่แล้ว เฮาก็เล่นแบบชิลๆ บ่ต้องไปซีเรียสหยังเด้อเพื่อนๆ ว่าซั่วเฮาสิผ่านมา ซั่วเฮาสิได้ตั้งค่ามาพี่น้อง ก็เล่นไปคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าอย่าไป อย่าไปซีเรียสกับการลงคลิปลงหยัง เฮาก็ลงปกติของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะคลิปนี้ ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่าน แบ่ง แบ่งปันความสุขนะคะทุกคน อย่าไปซีเรียสจ้า แค่นี้นะคะคลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่สุโขสุขีอยู่ดีมีแฮงสุขีสุขังตังเต็มเป่าเนาะ <laughs> มาอัปเดตตัวบักทันสุด บ่ได้กินจักเทื่อมันออก